การฝ่าไฟแดงและทางม้าลาย เชื่อว่าทุกคนเคยเจอกันมา แต่เหตุการณ์แบบนี้จะแก้ไขได้ยังไง เรามาดูลักษณะสัญญาณไฟจราจรกันก่อนเลย หนึ่ง สัญญาณไฟเขียว สัญญาณไฟเขียว สัญญาณให้ไปต่ออย่างปลอดภัย สอง สัญญาณไฟเหลือง สัญญาณไฟเหลืองเตือนให้ชะลอหรือเตรียมหยุดรถ สาม สัญญาณไฟแดง ไฟแดง คำสั่งหยุด ห้ามเคลื่อนที่ เพื่อรอให้คนเดินข้ามทางม้าลาย เรามาสังเกตสัญลักษณ์บนทางม้าลายดีกว่า สัญลักษณ์บนทางม้าลายที่พบบ่อยได้แก่ หนึ่ง เส้นทางม้าลาย เส้นสีขาวขวางถนนสำหรับให้คนข้าม สอง สัญลักษณ์ ตัวหนังสือบนถนน สาม ป้ายข้ามถนน ป้ายรูปคนเดิน บอกให้ระวังคนข้าม สี่ สัญญาณคนข้าม ไฟเขียวให้ข้ามได้ ไฟแดงให้หยุด ห้า สัญลักษณ์รถหยุดให้คนข้าม บางพื้นที่มีเครื่องหมายหรือข้อความบนถนนให้รถหยุด ทั้งหมดช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งคนเดินและผู้ขับขี่ หากไม่ทำตามกฎจราจรบริเวณทางม้าลาย อาจส่งผลกระทบทั้งต่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และคนเดินเท้า รวมถึงมีผลทางกฎหมายที่อาจตามมาดังนี้ หนึ่ง อุบัติเหตุและความปลอดภัย การฝ่าฝืนกฎจราจรบนทางม้าลาย เพิ่มความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ซึ่งอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ทั้งคนข้ามถนนที่ไม่ระวัง และผู้ขับขี่ที่ไม่หยุดให้ทาง สอง ผลกระทบทางกฎหมาย ผู้ขับขี่ที่ไม่หยุดให้ผู้คนข้าม อาจถูกปรับสูงสุด สี่พัน บาท และในกรณีฝ่าไฟแดง ถูกปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท หรือโดนริบใบขับขี่หากเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง สาม การสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน การไม่เคารพต่อกฎจราจรอาจก่อให้เกิดความเสียหายทางร่างกาย ทรัพย์สิน และค่าใช้จ่าย เช่น ค่ารักษาพยาบาล และค่าซ่อมแซมรถยนต์ สี่ ผลกระทบต่อสังคม การละเมิดกฎจราจรสร้างความเครียดให้ผู้ใช้ถนน และลดความเชื่อมั่นในระบบจราจร ทำให้คนในถนนขาดความปลอดภัย การปฏิบัติตามกฎจราจร โดยเฉพาะบนทางม้าลาย ช่วยลดอุบัติเหตุ และทำให้สังคมเดินทางได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น